โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร BE อันตราย ช่วงเร็วๆนี้มีข่าวทางการเงินและการลงทุนที่เป็นสัญญาณอันตรายที่นักลงทุนจะต้องจับตามอง นั่นก็คือการเบี้ยวหนี้ BE ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทต่อเนื่องกัน แม้ว่าขนาดของเม็ดเงินโดยรวมที่บริษัทผู้ออกตราสาร BE ที่ไม่สามารถชำระได้ตามกำหนดจะไม่สูงมาก แต่การที่บริษัทเหล่านั้นเป็นบริษัทจดทะเบียนที่คนมักจะเชื่อกันว่ามีความเข้มแข็งทางการเงินมากกว่าบริษัทเอกชนโดยทั่วไป อีกทั้งบริษัทที่เบี้ยวหนี้เองก็เป็นหุ้นจดทะเบียนที่มีนักลงทุนซื้อขายหุ้นกันอย่างคึกคัก หลายบริษัทนั้นก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นหุ้นขวัญใจของนักลงทุนรายย่อย เนื่องจากราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นไปสูงลิ่ว พร้อมกับปริมาณการซื้อขายมหาศาล พูดง่ายๆ หุ้นเหล่านั้นบางตัวแทบจะเคยเป็นหุ้นแห่งอนาคตของนักเล่นหุ้นทั้งรายย่อยขาใหญ่ หรือแม้แต่เซียน VI ดังนั้นการที่อยู่ๆบริษัทก็เน่าเสียอย่างนั้น จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันจะนำไปสู่ปัญหาหรือวิกฤตทางการเงินหรือไม่ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนั้น เรามาดูกันว่าอะไรคือ BE หรือ Bill of Exchange หรือที่เราใช้ภาษาไทยว่าตั๋วแลกเงิน ในอดีตที่ผมเพิ่งเข้าสู่วงการเงินใหม่ๆ เมื่อประมาณ สามสิบ ปีมาแล้วนั้น BE มักเป็นตราสารการเงินที่ออกโดยบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆ ที่ดำเนินธุรกิจในเมืองไทย ที่จริง BE ในความหมายสากลนั้นเป็นคล้ายๆกับใบแจ้งหนี้หรือใบรับหนี้ที่เกิดจากการค้าโดยเฉพาะระหว่างประเทศ พูดง่ายๆ คนขายสินค้าจะได้รับ BE จากผู้ซื้อที่จะกำหนดวันจ่ายเงินไว้แน่นอน ในอนาคตที่ไม่ยาวนัก อาจจะสัก สามถึงหก เดือนอะไรทำนองนี้ เมื่อคนได้รับ BE มา บางทีเขาก็อยากจะได้เงินทันที เพื่อจะนำเงินมาหมุน เขาก็เอา BE ไปขายรถให้กับคนอื่น เช่น ในหน้าตั๋วบอกว่าจะจ่ายเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทในอีก สาม เดือน คนขายก็อาจจะเอาไปขายต่อให้กับคนอื่นที่ราคา เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งคนซื้อก็เหมือนกับได้ดอกเบี้ยล่วงหน้า สาม ล้านบาทในเวลา สาม เดือน คิดคร่าวๆก็คือได้ แปด ล้านบาทหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งก็เป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างดี เนื่องจากบริษัทที่ออกนั้นใหญ่โตและแข็งแกร่งมาก นอกจากนั้นในอดีตการลงทุนซื้อตั๋ว BE ยังไม่ต้องเสียภาษีด้วย เพราะเขาไม่ได้เรียกรายได้นั้นว่าเป็นดอกเบี้ยรับ ในระดับสากลนั้น การใช้ BE คงจะลดลงไปมาก เนื่องจากว่าระบบการชำระเงินทางการค้าระหว่างประเทศก้าวหน้าไปมาก แต่ในประเทศไทยนั้นดูเหมือนว่า BE อาจจะถูกนำมาใช้ในแนวอื่นมากกว่าเรื่องของการค้า สาเหตุก็อาจจะเนื่องจากมันมีข้อดี โดยเฉพาะทั้งที่ผู้ออกและผู้ที่ซื้อลงทุน ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของความสะดวกและคล่องตัวสำหรับทั้งสองฝ่ายที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและมีต้นทุนที่ถูก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือนี่เป็นตราสารการเงินระยะสั้นที่มักมีอายุไม่เกินหนึ่งปีและมักจะออกโดยบริษัทขนาดใหญ่ที่มีฐานะการเงินที่ดี โอกาสที่หนี้จะเสียนั้นน่าจะน้อยมาก นอกจากนั้นคนที่ลงทุนก็มักจะเป็นนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนรายใหญ่ที่น่าจะมีความรู้และเข้าใจการลงทุนมากและรับความเสี่ยงได้สูง ทั้งหมดนั้นก็คือแนวความคิดและความเชื่อที่อาจจะไม่จริงในตอนนี้ ข้อแรกก็คือ BE ที่ออกในระยะหลังนั้นไม่ได้ออกมาเพื่อการไฟแนนซ์การค้าอะไร หลายบริษัทออก BE เพื่อนำเงินมาลงทุนในทรัพย์สินระยะยาว โดยอาจจะคิดว่าเมื่อถึงกำหนดชำระเงินคืนตามหน้าตั๋ว ก็สามารถ Roll Over หรือต่อตั๋วไปเรื่อยๆ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับว่าไม่ต้องชำระคืนเงินต้นหรือดอกเบี้ย ตราบใดที่ยังขาย BE ไปได้เรื่อยๆ พวกเขาคิดว่ามันทำได้ง่ายๆ และไม่มีความเสี่ยง ที่สำคัญบริษัทจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่ถูกอาจจะเพียง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่การกู้เงินระยะยาวนั้นต้องเสียดอกเบี้ยอาจจะถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และยังต้องเสียเวลาทำเรื่องเป็นโครงการที่ยุ่งยากและเสียเวลา ในส่วนของคนที่ซื้อตั๋ว BE เองนั้น พวกเขามักเป็นนักลงทุนที่มีเม็ดเงินที่จะต้องลงเป็นจำนวนมาก เช่น เป็นผู้จัดการกองทุน โดยเฉพาะที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นที่กำลังได้รับความนิยมมหาศาล อานิสงส์จากการที่ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารต่ำมากต่อเนื่องยาวนาน นักลงทุนที่ไม่ต้องการความเสี่ยงสูงของหุ้น แต่อยากได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น ต่างก็อยากลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นที่อาจจะได้ผลตอบแทนปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่ความเสี่ยงต่ำ ดังนั้นนักลงทุนสถาบันจึงมีความต้องการ BE ที่สนองกับจุดประสงค์นั้นได้ดี ในช่วงแรกๆนั้น ผู้จัดการกองทุนหรือคนที่ซื้อตั๋ว BE เองก็อาจจะมีความระมัดระวัง กลัวว่าบริษัทอาจจะเบี้ยวหนี้ได้ ดังนั้นพวกเขาก็อาจจะเน้นซื้อเฉพาะตั๋วของบริษัทใหญ่มากๆ หรือมีการจัดอันดับจากบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตาม ความนิยมของนักลงทุนในกองทุนตลาดเงินระยะสั้นที่มากขึ้น ก็ทำให้ความต้องการ BE มากขึ้น และนี่นำมาซึ่งบริษัทผู้ออกที่มีขนาดเล็กลง แต่อาจจะมีชื่อเสียง เพราะบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ต่อมาก็นำมาซึ่ง BE ที่ไม่มีการจัดอันดับ ทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี หนี้เสียเกิดขึ้นน้อยมาก แต่ทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นภาพลวงที่มักจะเกิดขึ้นแทบทุกครั้งในยามที่ตลาดการเงินกำลังบูม ตัวอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของแชร์ลูกโซ่ที่ทุกอย่างดูดีหมด จนกระทั่งถึงวันพิพากษาที่ทุกอย่างล่มสลาย ตลาดของ BE โดยเฉพาะที่ไม่มีเรตติ้งนั้น ผมคิดว่าน่าจะกำลังล่มสลาย และเราอาจจะเห็นการเบี้ยวหนี้เพิ่มขึ้น บางทีบริษัทที่ออกอาจจะเกิดปัญหาทางเทคนิค ไม่ใช่เรื่องพื้นฐานทางธุรกิจ แต่ประเด็นก็คือความมั่นใจของนักลงทุนน่าจะหมดไป และนั่นอาจจะทำให้บริษัทไม่สามารถต่ออายุตั๋ว BE ได้อีก ถ้าจะว่าไป ผมเองคิดว่าตราสาร BE ที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทยเวลานี้เป็นเครื่องมือทางการเงินที่อันตรายมาก เนื่องจากมันเป็นเหมือนเช็คลงวันที่ล่วงหน้าที่ไม่มีหลักประกัน และออกโดยบริษัทที่อาจจะไม่มีความรู้หรือวินัยในการจัดการเรื่องการเงิน และซื้อโดยคนที่มองโลกในแง่ดี ต้องการสร้างผลงานการลงทุน และคิดว่าในระยะเวลาสั้นๆ บริษัทคงไม่เจ๊ง หรือเจ๊งก็ไม่เป็นไร เพราะเขากระจายความเสี่ยงเพียงพอ ผมเองก็คิดและหวังว่าความเสียหายในเรื่องของ BE ในครั้งนี้คงไม่ลามไปใหญ่โตจนกระทบกับเศรษฐกิจในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม ผลกระทบต่อบริษัทหรือนักลงทุน หรือกองทุนบางกองอาจจะแรงอย่างมีนัยสำคัญ และนี่ก็อาจจะเป็นบทเรียนอีกครั้งสำหรับอะไรก็ตามที่ไม่มีเหตุผล แต่คนกำลังเล่นกันมาก ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร